สวั bye. ดีมูเพื่อนทุกคนนะผู้ติดต,ตามมาพบกับซ่องเกตเกตใช้หล่ออีกแล้วมือนี้ก็จะพามูเพื่อนทุกคนมาหล่อชมงานฮาโลวีนเดทีเล่าเจริญสวรรค์นนเขตนั่นเองเนาะการเป็นการจัดงานให้ทุกคนมาหว่หวมมวนซื่นแต่งกายเป็นพีกันนะทุกคนแต่ว่ามือนี้กะมาคำแนะ่ คนแต่งกายเป็นพีกอะอาจจะเมื่อมื่อตเนาะเมือเนะเ่อแต่ข่อยกับลูกข่อยนะ่ดหน่ะก็จะมีโซนถ่ายหูปแล้วก็โซนอ่ะบ้านพีซิงจำองนะ้องเนาะหนึ่งที่เห็นมืดๆนั่นแหละตอนทุกคนแต่บรขนะิข่าไปนะเพราะลูกญาติก็จะมีการขายเสื้อผ้าแฮนเมดของลาวเฮ้าเนาะตอนนี้เนาะะเป็นเสื้อของลาวเาเองผ้าดีผ้านุ่มแล้วก็จะมีอาหง้งอาหาร มีน้ำดืม่มมีขนมคือกก่าวน่นแหละทุกคนแต่ว่าการตกแต่งกับแบบออกแบบงานฮัล,ลวีนเนาะนี่ทุกคนมาถ่ายรูปก,กันได้แต่ก็จะยังจะมีการสายนุ่งสายหนังนะทุกคนเพื่นว่ามีการจัดการประกวดให้มาลงทะเบียนเนาะก็พาลูกสาวมา กระจัจะมงได้โตลงทะเบียนนะก็หาเห็นเนาะมงอ่าตั้งน่งอ่งที่ว่าอยู่มงโซนเบิ่งนางนี่กะหน่อยพดเนาะมาก็จน่มีวันนางก็พอเข้าใจว่าเป็นยังเิ่นเหตุงานแต่ละปีผนคือเหตุตั้งนางเหตุโต๊หน่อยพดเนาะก็เป็นโซนเบอร์บีไลน์เนาะล้วก็จะมีเสือผ่า การตกแต่งกับประมาณนี้แนะทุกคนคนก็เริ่มมาลายเลยเนาะนี่ก็จะเป็นโซนซ้ายนานะบบั่งเน,นาะพอบ่มีหหดบ่นนั่งเดินกว้างๆบ่นนั่งบ่มี